สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์วันร่ำวันรวยนะคะ วันแห่งความร่ำรวย วันแห่งความโชคดี วันนี้คุณยายพามา ชมบอนสีในตู้ของคุณยายนะคะ นะดูเมืองเกาะเกร็ดคุณยายใบใหม่น้องฮาบเหลืองมาเลย บัวสวรรค์ลูกไม้ด่างของคุณยาย มณีล้อมเพชร นี่ นี่ดู เพชรเจ็ดสีของคุณยายสวยมาก คุณยายไว้ตั้งแม่ ศิลาหุ้มทองแผง วันนี้วันรวยนะคะ ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน หรือว่าหวยจะออกหวยคุณพิธาสามเจ็ดหก ดังมาก นี่มณีล้อมเพชรแผง ตอนนี้หน้าชมพูเลย นี่โวเคโนของคุณยาย มณีล้อมเพชรแผง อืม นั่น ณ เมืองนนท์น้องด่างสวยมาก ชมพูทวีป บัวสวรรค์ ลูกไม้ด่าง เนี่ย ต้นนี้ของคุณยายผ่า คุณยายไม่แน่ใจว่าน้องคืออะไร แต่ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า เพชรสุวรรณโชติ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าน้องแผงหรือเปล่านะ แต่ทรงใบคล้ายกัน นี่นะคะบอนสีของคุณยาย คุณยายมาอัปเดตให้ชม ยามเช้าของวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคม นี่เมื่อคืนฝนก็ตกดู ฝนยังค้างอยู่ในใบน้องเลยเนี่ยเดี๋ยว น้ำฝน ฝนตกทั้งคืน นี่ ตัวนี้ก็ สาวนคร ชายชน ทรัพย์นรินทร์ นี่ ผีเสื้อสมุทรสวยนะเนี่ย ใบน้องสวยมากเลย เหมือนสีสะท้อนแสงมากเลย ผีเสื้อสมุทรใบโต แล้วก็ตัวนี้ก็ลูกไม้กาบคุณยาย นี่ลูกไม้ดำของคุณยายเนี่ย น้องมีหน่อแล้วนั่นเนี่ย น้องมีลูกแล้วสองลูกแล้ว นี่น้องมีลูกแล้ว ลูกไม้ดำใบน้องหนามาก ต้นนี้คุณยายเลี้ยงมาสี่ห้าเดือนแล้วนะ น้องเพิ่มจะมีหน่อ น้องเพิ่มจะมีลูกอะ ปกติคุณยายเห็นลูกไม้นี่ น้องจะมีลูกมีหน่อไว แต่ทำไม ลูกไม้ดำต้นของคุณยายเนี่ย ทำไมน้องเพิ่มจะออกหน่อเนี่ย ใบน้องแข็งมากเลยเนี่ย สวยด้วยเนี่ย ถ้ายิ่งโดนแดดนะโห แต่น้องมีแบบว่า ติดป้ายเขียวๆมาเนี่ย ลูกไม้ ลูกไม้ดำมีลูกแล้ว นี่นะคะ ฝนตกน้องสดชื่น ดู ฝนตกน้องสดชื่นมากเลย อืม อืม น้ำเต็ม น้ำท่วม ฝนตก น้ำเจิ่งนอง โอ้ย วันนี้ อากาศดีแสนดี นี่ รักเอ่ยของคุณยาย อัพไซส์ให้น้อง ดูลูกไม้ของคุณยายไปเนี่ย ใบโตมาก คุณยายพาหัวน้องเนี่ยลูกไม้ดูดิ อันนี้ก็หลวงตาเมือง นี่มณีล้อมเพชรของคุณยายน้องเริ่มจะโตแล้ว เทพสายรุ้ง นี่นะคะ ศิลาของคุณยายหน้าชมพูคุณยายอัพใส่ใส่หก คุณยายจะเอาเก็บไปตั้งแม่ อืม ดู ใบเดียว ใบเดียวใหญ่โตมโหฬารลูกไม้ น้องโตไปสวยนะลูกไม้ต้นนี้ ใบใหญ่มาก โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาอัปเดตให้ชม บอนสียามเช้า ของคุณยาย แล้วดูทองอุไรคุณยาย ใบร่วงหมดเลย ดอกร่วงหมดเลยนะ <sighs> เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวน้องก็จะขึ้นมาพรึบ น้องออกดอกไวมาก นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการชมบอนสีนะคะ วันนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกคนนะคะ ทั้งลูกค้าประจำของคุณยายแล้วก็ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องคุณยายนะคะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ